现在知道什么原因才谈方法，这样速度时间就会很快。
แล้วเขาเขาแม่นเรื่องปรัชญาก็คือว่าดูว่าสาเหตุอยู่ตรงไหนใช้วิธีการอะไร ความเร็วในการแก้ไขปัญหานั้นก็จะ เข้าถึงได้ง่าย
这个是要伤脑筋的，
อันนี้แหละก็ปวดหัวหมองใครหมองมัน
这是要用脑，还要用心去感觉。
นะก็คือใช้ภูมิปัญญาแล้วก็ใช้จิตใจเข้าไปเรียนรู้ในเรื่องนั้นนะ
因因为有很多东西不是时间的问题。
เขามองออกเลยว่าหลายคนในโลกใบนี้เสียเวลาไปแทบจะทั้งชีวิตค้นหา
那是一个想法的问题。
เป็นเพราะว่า เสียงปากก็คือความคิดของคุณนั่นแหละไม่ลงตัว
往往转个弯就可以海阔天空了。
จริงๆแล้วเลี้ยวซ้ายนิดเดียวก็ถึงปั๊มแล้ว
因为我发现你们的问题大部分出在什么？你们都学了很多方法，找抄了很多偏方。
นั่นก็คือวิธีการจริงนะยุคนี้มันมีวิธีการให้เราเรียนรู้ตั้งมากมาย
啊，那个东西不是不好，
วิธีการนั้นก็ใช่ว่าจะจะจะไม่ดี
但是万一用在 A 很适合，用到 B 不见得是，用到 C 可能更严重。
นะเพราะฉะนั้นก็เปรียบเทียบวิธีการมี A B C E B C แล้วก็ แต่ละวิธีการที่เราจะเข้าไปศึกษาเนี่ยบางทีดีบางทีกลางๆบางทีแย่เลย
还是要把这个问题搞懂再动手。
ข้อสำคัญคือเราจะต้องแม่นในแต่ละวิธีการแล้วค่อยลงมือ
快，
แล้วก็ความเร็วที่จะพุ่งไปถึงประเด็นนั้นก็จะยิ่งเร็วขึ้นด้วย
方法就越少，
วิธีการที่หลอกล่ออยู่ข้างหน้าก็จะน้อยลง
代价就会越低，
ราคาก็จะถูกลง
收获当然越高。
กลับได้รับผลประโยชน์มหาศาลมากขึ้นโอ้โหนี่คือเทคนิคโคตรมหาเศรษฐีอยู่ในนั้นหมดเลยนะ
那因为你们的目标不明显，
แต่เป็นเพราะว่าพวกเราตอนนี้มันอยู่ในวัยที่กำลังหาทิศทางเป้าหมายตรงนั้นให้เจอ
他做了很多你们很劳累、很辛苦的事情。
ว่าเราอีกแล้วดังนั้นเราก็เลยต้องไปหาวิธีการอะไรเยอะแยะไปหมด
但是我你看我很清楚问题，所以一下子可以解决一堆问题，而且时间速度都很快。
แต่ถ้าสมมติว่าเป้าหมายชัดเจนวิธีการชัวร์เป๊ะเวลาเหลือน้อยผลสำเร็จชัดเจน
而且你要知道提升这个水准，我们这个不是只有服务业，我们属于医生的程度，是比医生的程度有时候还更高一级的程度。
你没有什么证明书，怎么说自己是医生呢？
对。
ว่าเขาว่าเขาเขาบอกว่าอะไรนะเนี่ยพวกเราเนี่ยทำงานแค่ออกแรงกายสู้พวกหมอไม่ได้เนี่ยอย่าอย่าอย่าทำงานแค่แรงกายนะเราบอกไหนอันไหนใบประกาศหมออยู่ที่ไหน
因为来我看的，让我看的很多都是医生，
บอกว่าเพราะว่าพวกที่มารักษาเขาเนี่ยหมอทั้งนั้น
他们都看不好才来找我。
ก็เพราะว่าพวกหมอเนี่ยมันรักษาตัวเองไม่ได้มาหาเขาไง
所以他们他们对我非常认同。
แล้วพวกหมอพวกนี้ก็จะแอบแอบมานะที่คลินิกครับ
但是你要认，你要要到一个程度以后，人才会认同你。
แต่ว่าก็ไม่ใช่ว่าเริ่มต้นเรียนตั้งถึงจุดหนึ่งแล้วที่ฝีมือมันส่งแสงเรืองรองออกมาแล้ว
我说我们做这个，它的层次差距太大了。
แล้วก็ผลที่มันเกิดขึ้นคนทั่วไปพอไปหาที่อื่นแล้วมาเจอหมอเย่นะเขาแก๊กเขาแก๊กจริงบอกกูยังกูมาถึงนี่นะ
而且你们这种做法哦，我感觉太辛苦了。
แล้วเขาบอกว่าโอ้วิธีการที่เราทำอยู่ในเมืองไทยเนี่ยสงสารจังเลยเหนื่อยจังเลย
而我的方式是不是很明显的告诉你出在哪里？
แล้วก็จะพุ่งพุ่งเป้านะปัญหาอยู่ตรงนี้นะแก้ตรงนี้นะ
你们从你们想法改变。
อันดับแรกเลยนะปรับปรับ
先谈原因，
แล้วก็หาสาเหตุวิเคราะห์เหตุผล
它出在哪里？先把它搞懂，
ตรงเนี้ยตรงเนี้ยขั้นที่หนึ่งนะอันที่สองนะ
才谈方法。
แล้วค่อยมาดูว่าจะใช้วิธีการอะไร
那你们，左脚就是右边的脑。
แต่ถ้าเป็นด้านซ้ายจะถ้าเรากดด้านซ้ายจะส่งผลสะท้อนไปถึงด้านขวา นั่นคือเหยียนป่าง
对，
มีนะ
没有交叉，
เขาบอกว่าไม่ใช่เลยก็คือว่าขวาก็ขึ้นมาทางขวา
同侧。
ซ้ายก็ขึ้นมาทางซ้ายนี่นี่คือการค้นคว้าที่แตกต่าง